คลิปนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหาลืมรหัสผ่านก่อนเข้าใช้งาน Mac สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหานี้ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ให้เราปิดเครื่อง Mac เมื่อเครื่องดับสนิทให้เรากดปุ่ม Command R ค้างไว้ แล้วกดปุ่ม Power รอเครื่องบูต เราจะปล่อยปุ่มต่อเมื่อมีโลโก้ Apple แสดงขึ้น และให้สังเกตตรงหลอดดาวน์โหลดให้มีการบูตก่อนเล็กน้อย แล้วค่อยปล่อยปุ่ม ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที ให้รอจนกว่าจะมีหน้าต่างให้เลือกภาษาแสดงขึ้น ให้เราเลือกเป็นภาษาไทย แล้วคลิกลูกศรถัดไป จะมีหน้าต่าง Utility แสดงขึ้น ให้เราคลิก Utility บนเมนูบาร์ เลือก Terminal ในหน้าต่าง Terminal ให้เราพิมพ์คำว่า reset password แล้วกด Enter จะมีหน้าต่าง reset password แสดงขึ้น ให้เราคลิกไปที่ตัวฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง Mac ของเรา ส่วนชื่อผู้ใช้ก็ให้เลือกเป็น Admin จากนั้นให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ให้เหมือนกันทั้งสองช่อง ส่วนช่องสุดท้ายจะเป็นช่องคำใบ้ แนะนำให้เพื่อนๆใส่คำใบ้เพื่อที่เราจะได้นึกถึงรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้ เสร็จแล้วคลิก Reset แล้วคลิกบันทึก เครื่องของผมจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับรหัสคีเชน อันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปแก้ใหม่ภายหลัง จากนั้นให้เราปิดหน้าต่างทุกอย่างได้เลย ให้เราทำการ Restart โดยคลิกไปที่เริ่มการทำงานใหม่ รอเครื่องบูต เราก็ลองใส่รหัสผ่านใหม่ เสร็จสิ้นขั้นตอนการรีเซ็ตรหัสผ่านสำหรับเพื่อนๆที่ลืมรหัสผ่านบนเครื่อง Mac วิธีนี้ใช้ได้กับ Mac ทุกรุ่น อาจจะมีบางขั้นตอนที่ต่างกันเล็กน้อย เพื่อนๆก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ